I found my love in Portofino.
สัมผัสกลิ่นอายและต้นตำรับอิตาเลียนพาสต้ากับ Agnesi Agnesi พาสต้าและซอสคุณภาพต้นตำรับแท้จากอิตาลี
พลพรรคนักปรุง plus
สนับสนุนรายการโดยพาสต้าแอคเนซี่
สปาเกตตีนี่หมายเลขสองของ Agnesi ผัดกับมันกุ้งปรุงรสให้จัดจ้านเชื่อเถอะครับว่าอร่อยเหาะ ซอยกระเทียมครับ ซอยกระเทียมแล้วก็สับให้หยาบๆครับ เช่นเดียวกับหอมแดงแล้วก็พริกจินดา สูตรนี้พลใช้พริกจินดาอยู่ที่หกเม็ดนะครับ ใครไม่ชอบเผ็ดก็ลดได้ใครชอบเผ็ดจัดก็เพิ่มได้นะครับ นอกจากมันกุ้งนะครับวันนี้เราจะใส่เนื้อกุ้งด้วยหั่นเป็นเต๋าๆครับ เตรียมน้ำสำหรับต้มเส้นนะครับพอเดือดแล้วเราก็จะใส่เกลือลงไป ใช้ที่คีบช่วยดันเส้นลงไป และวันนี้นะครับเส้นที่ผมเลือกใช้ก็คือ Agnesi สปาเกตตินี่หมายเลขสองครับสีเหลืองทองของตัวเส้นเนี่ยมาจากการอบตัวเส้นด้วยอุณหภูมิที่ไม่ร้อนเกินไปแต่ใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับทำให้เส้นเนี่ยได้คุณภาพแล้วก็ยังมีกลิ่นหอมของข้าวสาลีดูรัมครับเส้นตัวนี้มีขนาดที่กำลังพอดีนะครับจึงใช้เวลาในการต้มไม่นานเหมาะกับซอสที่เป็นลักษณะที่ไม่หนักมากเกินไปหรือออกแห้งๆหน่อยครับเนื่องจากการต้มเส้นของเราใช้เวลาไม่นานนะครับตอนนี้เราก็จะปรุงส่วนประกอบในกระทะไปพร้อมๆกันเลยครับ หลังจากนั้นก็อย่าลืมคนเส้นเป็นระยะนะครับเพื่อให้เส้นไม่ติดกัน ใส่น้ำมันมะกอกลงในกระทะสองช้อนโต๊ะครับ พอน้ำมันร้อนใส่กุ้งลงไปผัดครับ ผัดให้กุ้งสุกประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตักออกมาพักไว้ครับ ใส่กระเทียมหอมและพริกที่เราเตรียมไว้ลงไปครับ พอหอมดีนะครับใส่มันกุ้งตามลงไปครับ ปรุงรสด้วยน้ำพริกเผา ซอสหอยนางรม ตอนนี้เส้นพาสต้าของเราได้ระดับออเดนเต้แล้วครับ ใส่ตามลงไปเลยครับ ตามด้วยกุ้งที่เราพักไว้ เคล้าส่วนประกอบทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ผัดให้แห้งลงเล็กน้อยนะครับ สุดท้ายใส่ใบโหระพาสดลงไปครับ เคล้าให้เข้ากัน พร้อมตักใส่จานเสิร์ฟแล้วครับ อยากได้เนื้อสัมผัสแบบออเดนเต้ที่ชาวอิตาเลียนเขาทานกัน ต้องรับประทานตอนที่ยังร้อนๆนะครับ
พลพรรคนักปรุง plus.